3 คุณสมบัติของเขา โดยส่วนตัวโบนะโบรู้สึกว่าตัวนี้ซักผ้าสะอาด สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับโบในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้โบจะมาพูดถึงน้ำยาซักผ้าที่มีกลิ่นหอมเนาะคือโบได้ทำคลิปที่แบบน้ำยาซักผ้าที่มีกลิ่นหอม 4 ตัวนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแยกเป็นตัวๆไปเนาะตัวที่จะมาพูดในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ Downy สีฟ้าหรือสีน้ำเงินแล้วแต่สายตาของคนเนาะ โบเรียกว่า Downy สีฟ้านะหน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะให้กลิ่นโทนสะอาดนะทุกคน ตัวนี้เป็น Downy Sunrise Fresh Clean ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเนาะเขาบอกว่าซักสะอาดพร้อมขจัดกลิ่นอับใน 1 ขั้นตอน เขาบอกแบบนี้นะ ตัวนี้เขาจะบอกว่า 3 คุณสมบัติในการขจัดคราบที่เป็นสาเหตุของกลิ่นอับชื้น ขจัดคราบฝังติดแน่นให้กลิ่นหอมกับเสื้อผ้านะคะ โดยส่วนตัวโบนะโบรู้สึกว่าตัวนี้ซักผ้าสะอาด แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมสะอาดอะทุกคนกลิ่น fresh fresh นิดนึงกลิ่นสะอาดสะอาดนะคะfeel แบบว่าเราใส่เสื้อผ้าที่เพิ่งซักใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยนะเสื้อผ้าใส่ทำงานอะจนแบบจะเลิกงานแล้วก็ยังมีกลิ่นที่แบบเหมือนเสื้อผ้าเพิ่งซักอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่ตามหาน้ำยาซักผ้าที่เป็นประมาณนั้นอยู่ก็นำไปตัวนี้ส่วนมากนะส่วนมากโบจะใช้เป็นน้ำยาซักผ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะคือตัวเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบสะอาดสะอาดกลางๆอะทุกคนไม่ได้แบบไปโทนหวานหรือโทนเปรี้ยวแบบมันไม่ทำให้กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเพี้ยนอะนะโบก็เลยรู้สึกว่าใช้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มค่อนข้างดีเลยนะด้วยความที่เขาซักสะอาดอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือเหมือนเป็นฐานอะเป็นฐานที่ดีให้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มอะนะไม่ทำให้กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเพี้ยนแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือแบบให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะโบรู้สึกแบบนั้นนะอันนี้โดยส่วนตัวของโบนะคะที่โบใช้แล้วรู้สึกแบบนั้นนะใครที่มองหาน้ำยาซักผ้าที่ซักแล้วสะอาดมีกลิ่นโทนแบบว่าสะอาดสะอาดไม่ได้แบบเป็นกลิ่นฉุนกลิ่นรุนแรงก็เป็นตัวนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือลดกลิ่นอับได้ด้วยเนาะตัวนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่มองหาน้ำยาซักผ้าที่กลิ่นไม่รุนแรงเนาะแต่ว่าหอมนะหอมแบบโทนสะอาดนะคะโบก็แนะนำเป็นตัวนี้นะแล้วใครที่มีน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มที่อยากจะแนะนำโบก็บอกข้างล่างได้เลยนะคะโบจะไปหามาลองกันดูเนาะถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย